สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้ว มื้อนี้จะมาทุบหมากไปขายเด้อ นี่ ทุบมาได้จำนวนหนึ่งแล้ว อันนี้ทุบ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอน้องไอติมหลับแล้วก็มาทุบหมากพี่น้อง อันนี้เป็นหมากเก่าพี่น้อง ทุบวันละนิดละหน่อยนะผสมกันไว้ วันนี้มีโอกาสที่ได้ไปขายหมากแล้วพี่น้อง เนี่ยไม้หนาสามนี่ เอามาทุบหมากโบปงปงอ่ะ อ่ะใช่ไม้หนาสามทุบหมาก งามพี่น้อง เป่าแคนจนลนจนลนจนก่อนที่ตีหมากกับเป่าแคนก่อนพ่อไม้หนาสามนี่เป็น เป็นแคนก็ได้เอามาทุบหมากก็ได้โอ้มีประโยชน์หลายอย่างเลยเนี่ย อ่ามาเลย มาตามเบิ่งพี่น้อง มาตามดูพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะทุบหมาก นี่พี่น้อง ถ้าตั้งใจเห็ดอะไรก็ได้หลายอยู่มือหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่เวลาลูกนี่เนี่ย โอ้ยพี่น้องเจ็บเอว ถ้าตั้งใจทุบอะไรนี่ได้หลายอยู่มือหนึ่งบ่ต่ำกับเกือบ เกือบยี่สิบโลได้พี่น้องเอ้ย บางคนโอ้ยเจ้าว่าเฮ็ดได้หลายได้ยี่สิบโลคอยเฮ็ดได้หลายกว่าเจ้าอีก แต่ก็บ่ฮู้กันแหล้วแม่น้องติมก็บ่เคยตีขนาดนั้นพี่น้อง เคยได้มาเฮ็ดเอามือเล็กมือหน่อยนี่ เขาล่ามันแห้งมันจะออกแบบนี้เลยออกดี มันนี่ สิลองไปขายพี่น้อง สิไปขายเบิ่งว่ามันราคาเท่าใดช่วงนี้ เพิ่นมารับซื้อแล้วแหละแต่บ่ทันได้ฮู้ราคา เดี๋ยวไปขายเดี๋ยวจะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ลุ้นนำกันเด้อ ให้เพื่อนๆลุ้นนำกันว่า สิไปขายได้กิโลเท่าใดหมากอีกได้จักบาท เนาะถ้ารุ่นนำกัน วันนี้จะเอาหมากมาขายนะคะรอดูนะทุกคน จะได้จักบาท ก็บ่ฮู้ว่าหมากมันสิดีบ่เห็นเพราะว่ามีหมากกระเทียมมีหมากบ่กระเทียมนะพี่น้อง หมากงามเลยบ่งามนะ คน นี่แม่น้องไอติมมาถ่ายให้เบิ่งเด้อเด้อนี่เผื่อไผยังฮู้หมากราคาเท่าใด
เก้าโล เดี๋ยวรอแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวยก
จ้ะเก้ากิโล
ไข่เยี่ยว
เนี่ยเพิ่นรับซื้อ รับมารับซื้อวันไหนมั่งไหมคะ
ว่าเออทุกวันตลาดนัดเลยจ้ะ
อ๋อทุกวันตลาดนัดคือวันศุกร์วันอาทิตย์
อาทิตย์แล้วก็อังคาร
อ๋อค่ะ
นะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่น้อง
จ่ายตังค์ปุ๊บ
มาให้เบิ่งได้เด้อวันนี้ก็ได้เงินแล้วแหละพอที่ได้จักบาท
สองสองห้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วพี่น้องไปเลยเด้อ